สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไพ่จากการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลให้ทุกๆคนได้ดูกันครับ ความพิเศษของกล่องไพ่นี้ก็คือ ด้านหน้ากับด้านหลังของกล่องส่วนที่เป็นสีทองมันจะสะท้อนแสงได้ และถ้าให้ผมเดานะไพ่ในสำรับนี้เนี่ยจะต้องมีตัวการ์ตูนของดราก้อนบอลอยู่บนไพ่แน่นอน ไปดูกันครับว่าที่ผมคิดเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า จากที่ดูแล้วเนี่ยสำหรับนี้ผมชอบ Jack Queen King ที่สุดแล้ว คือเขาออกแบบให้ Jack Queen King มี2รูปในใบเดียวกัน ถ้าคลี่ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าพลิก แล้วคลี่อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ความสวยงามของไพ่เนี่ยผมให้ 8 เพราะผมชอบแค่ Jack Queen King อย่างเดียว ความลื่นของไพ่ กำลังพอดี ความหนาของไพ่ ก็กำลังพอดีนะ และไพ่ตัวนี้เหมาะกับ นักสะสมเป็นอย่างมากครับ เพราะไพ่การ์ตูนบนโลกนี้เนี่ยมันมีไม่เยอะ นักสะสมไม่ควรพลาด ส่วนราคาของไพ่สำรับนี้เนี่ยอยู่ที่ 750 บาท สำหรับคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่แพงนะ และต้องมีคนอยากรู้แน่ๆว่าไพ่เนี้ยมันหาซื้อที่ไหน ผมหาข้อมูลมาให้แล้ว เข้าไปที่เว็บไซต์ Ohhomagic ร้านเนี้ยไว้ใจได้ 100% ครับ เพราะว่าผมรู้จักกับเจ้าของร้านเป็นอย่างดี และครั้งหน้าผมจะเอาไพ่อะไรมารีวิว ต้องรอติดตามครับ หรือถ้าใครอยากให้ผมรีวิวไพ่อะไร ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย และผมจะเอาไพ่นั้นมารีวิวให้ดูแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมแอมเดียว นักไมโครแนวหน้าของเมืองไทย ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ